คุยกันต่อในช่วงของรายการเกาะกระแสเศรษฐกิจนะคะร้อยหนึ่งปฏิบัติการเพื่อชีวิตวันนี้คุณรัชพลและดิฉันศรีนาค่ะสวัสดีค่ะคุณรัชพลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาดูตลาดกันนะคะก็ตอนนี้ยังคงปรับลงแต่ว่าสัดส่วนที่ปรับลงนั้นก็ย่อลงมาเต็มทีลงไป สองจุดหนึ่งเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าสอง มูลค่าขณะนี้ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะคะในช่วงที่ไฮสูงสุดของวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสามห้า แล้วก็ต่ำสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์หก จุดนะคะสิบอันดับหลักทรัพย์ ไอ วี แอล อันดับที่หนึ่ง สามสิบเจ็ด บาทขึ้นไป ห้าสิบ สตางค์ ซี พี เอฟ นะคะบวกไป ห้าสิบ สตางค์ สามสิบแปด บาทค่ะ พี ที ที จี ซี หกสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า ค่ะไม่เปลี่ยนแปลงบ้านปูหกร้อยบาทลงไปสี่ เคแบงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลงสองนะคะธนาคารกรุงเทพหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าขึ้นไปห้าสิบสตางค์แจ๊สองบาทเจ็ดสิบแปดลงไปสองสตางค์ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะลงไปบาทห้าสิบอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกปูนใหญ่สามร้อยสี่สิบเก้าลงไปหนึ่งแล้วก็ปตทสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะคะตอนนี้ราคาคงที่นะคะนี่เป็นสิบอันดับหลักทรัพย์ในช่วงหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีค่ะ
ครับ อันนี้ก็ปรับตัวลงตามตลาดเมืองนอกนะฮะ แต่ก็ลงไม่เยอะแนว
ค่ะ
รับแนวต้านที่แถวๆแนวเขาเรียกอะไรแนวรับสิ แถวพันสองก็ยังแข็งแกร่งนะก็
ค่ะ
ยังเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยไม่ค่อยขยับไปไหนขึ้นก็ไปไม่มากลงก็ไปไม่ไกล
อืม ค่ะลงก็ไม่น้อยอืม
อืม ก็เดี๋ยววันนี้มาคุย เอ้ยมาคุยกับคุณเสกสรรก็ผ่านไปไตรมาสแรกนะฮะมาดูภาพรวมๆของกองทุนรวมกันสักนิดหนึ่งว่า performance ก็เป็นยังไงผลการดำเนินงานนะฮะมีอะไรน่าสนใจตรงไหนบ้างไหมเดี๋ยวมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดย Bridges The Ultimate Lifestyle แผนกเสื้อผ้าสตรีเซ็นทรัล บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ ศูนย์รวมการลงทุนครบวงจร ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เราเชื่อมพลังและความหลากหลายของอาเซียนเพื่อคุณ ทำให้การลงทุนเป็นเรื่องสนุกด้วยบัวหลวงธนทวี สอบถามที่บลจ.บัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด
การลงทุนมีความสนุก ผู้ลงทุนควรศึกษาแหล่งท่องเที่ยวก่อนการตัดสินใจลงทุน กองทุนเปิดบัวหลวงธนทวี กับโอกาสรับเงินงอกเงยเพิ่มขึ้น ลงทุนทุกหนึ่งล้านบาทลุ้นไปฮ่องกง ทุกสามล้านบาทลุ้นไปญี่ปุ่น ยิ่งลงทุนถี่ยิ่งทวีสิทธิ์ลุ้น วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนศกนี้ กองทุนเปิดบัวหลวงธนทวี ลงทุนที่เดียวได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งเงิน ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม บลจ.บัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
ในช่วงนี้ค่ะเราจะได้กลับมาพูดคุยกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการกลุ่มกลยุทธ์องค์กรบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงเช่นเดิมนะคะคุณฟังคะถ้ามีคำถามอยากจะพูดคุยหรือว่าแบ่งปันเรื่องราวต่างๆนะคะโทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง ถ้าจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเสกสรรกันถึงเรื่องของภาพรวมการลงทุนในไตรมาสแรกกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสกสรรค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับ
แหมได้ยินเสียงคุณเสกสรรก็อดจะเตือนไม่ได้นะสำหรับผู้ที่เสียภาษีทางออนไลน์เขาให้ถึงวันที่สิบนะคะ
สิบ
ขอวันที่สิบวันที่แปดหรือวันที่สิบฮะวันที่
อืม แปดหรือสิบผมแว่วๆว่าแปดนะ
แปดเหรอ
เออผมจะบอกว่า
ครับผมผมคุ้นๆว่าแปด
อ่างั้นแปด
สิบนะ
เหมือนกัน
งั้นแปดขอไป
โอเคเผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็
อ่า
อืม
ก่อนสี่ทุ่มนะครับ
ค่ะ ก่อนสี่ทุ่มอันนี้เน้นย้ำเลยนะคะสำหรับที่ยื่นด้วยตัวเองนี่
อืม
ผ่านเว็บ
กำหนดเขตไปแล้วนะคะอันนี้หมายถึงว่ายื่น
ใช่ครับ
อืม
ผ่านทางอินเทอร์เน็ต
ไอ้ไอ้ยื่นใหม่นี่แหละอย่างนี้ง่ายนะ
อืมอันนี้ดิฉันไม่
อืม
ง่ายฮะ
ได้ทำอ่ะ
แล้วผมเข้าใจว่าสรรพากรเนี่ยเขาล็อกไอ้ตัวเลขอะไรของเราไว้บางส่วนเพราะผมกรอกๆดูนี่มันเวลาไม่ถูกมันเด้งนะ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ครับมันจะช่วยเตือนให้ด้วย
เออ
อืม
เออเออ มันก็จะช่วยให้เราง่ายขึ้นอืม
ค่ะ
อืมอ่ะมาดูเรื่องกองทุนรวมสักนิดนะฮะก็ผ่านไปไตรมาสแรกแล้วนะฮะดูแนวโน้มเป็นไงกันบ้างฮะความจริงใครซื้อปลายปีนี่น่าจะโอเคเลยเนาะ
ก็ ก็ถ้าเป็นผู้เรื่อง performance โดยเฉพาะกองหุ้นก็ถ้าถึงปัจจุบันก็ดีมากเลยนะครับแต่ก่อนไปตรงนั้นผมขอพูดถึงภาพรวมของขนาดทรัพย์สินของกองทุนที่ดูภายใต้การบริหารของ
ครับ อืม
ยี่สิบสาม บลจ.ก่อนละกัน
อืม
คือเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับธุรกิจกองทุนรวมในระบบของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองจุดศูนย์แปด หรือว่าประมาณ สอง สองล้านแปดหมื่นล้านนะครับ สองจุดสองจุดศูนย์แปด ล้านล้านโดยประมาณ
อืม
แล้วก็ณวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยสามสิบมิถุนาเอ่อสามสิบมีนานะครับเรามีอยู่ สองจุดสองสอง ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้าน
อืม
นะครับซึ่งการเพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าไปดูในรายละเอียดมันก็จะพบว่ามันก็มีการเพิ่มจากในส่วนของกองทุนหุ้นหรือว่า แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่พอสมควร
อืม
นะครับตรงในส่วนตรงนั้นเอ่อแล้วก็มีกองตราสารหนี้ด้วยในอีกตัวหนึ่งที่ที่มีการเพิ่มขึ้นทีนี้
อืม
ถ้าดูเฉพาะกองทุนหุ้นทั่วไปนะครับกองทุนหุ้นที่เป็น Equity Fund หมายถึงกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นตั้งแต่เฉลี่ยตั้งแต่พอร์ต หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืม
นะครับอันนี้นี่เพิ่มขึ้นแค่ยี่สิบล้าน
อืม
เพิ่มขึ้นแค่ยี่สิบล้านนะครับจากประมาณห้าร้อยจากประมาณเอ่อสี่ร้อยห้าสิบแปด สี่ร้อยห้าสิบอ่าสี่แสนแปด
สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน
อ่าสี่แสนห้าหมื่นแปดพันขยับไปเป็น สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่น
สองหมื่นล้านอืมอืมอืม
นะครับคร่าวๆอยู่ประมาณ สองหมื่น
ครับ
แต่ว่าการเพิ่มขึ้นตรงนี้มันเป็นการเพิ่มขึ้นที่มาจากขนาดทรัพย์สินของการเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นพอสมควร
อ๋อหมายถึง เอ็น เอ วี มันโตขึ้น
ใช่ เอ็น เอ วี มันโตขึ้นพอสมควรที่คุณรัชพลบอก
อืม
อืมอืม
ถ้าอาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยในระบบตอนนี้มีอยู่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ล้าน เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านโดยประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
ห้าพันห้าร้อย ล้าน
อืม
อืม
นะครับส่วน แอล ที เอฟ นะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น สี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่ร้อยกว่าล้านเพิ่มขึ้นประมาณสองพันหนึ่งร้อย
อืม
ล้าน
อืม
แต่ถ้าไปดูจำนวนหน่วยลงทุนจริงๆจะพบว่า แอล ที เอฟ เนี่ยลดลงเพราะคนขาย
อ๋อมีขายออก
ขาย
อืม
บ้าง
ออกใช่ขายออกแต่ได้กำไรจากเพิ่มขึ้นมันเพิ่มจากมูลค่าทรัพย์สินที่มีการเพิ่มขึ้น
อืม อืมอืม
นะครับเพราะว่า performance มันเพิ่มขึ้นอย่าง แอล
อืม
ที เอฟ อย่างเงี้ยนี่นะครับอันนี้จะว่ากันง่ายอยู่ที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองกองทุนเนี่ย บางกองทุนที่ดีที่สุดนะครับให้ผลตอบแทนประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์บางกองเกือบเกือบยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงสามเดือนนี้
อืม อืม อืม
แล้วก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันค่อนข้างเยอะ
อืม
ส่วน benchmark คือตลาดหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ สิบหกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็จะมีกองที่ performance เพิ่มขึ้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตรงนี้นี่ก็จะมีอยู่ประมาณสักสิบประมาณยี่สิบกองโดยประมาณ
อืม
ก็กองพวกนั้นนะครับจะเป็นกองที่ ลงทุนในพวกหุ้นอนุพันธ์ซึ่งทำให้มีความเสี่ยงน้อยโอกาสผลตอบแทนขยับขึ้นน้อยอยู่แล้วอันนี้ทราบกันโดยหลักการ
อ๋อคือไปไปเฮชไว้อ๋อ
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกองประเภทเจ็ดสิบ สามสิบหรือเจ็ดสิบห้ายี่สิบห้า
อืม อืม
คือกองที่บอกว่า limit หุ้นไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยพอหุ้นมันขึ้นวิ่งขึ้นแรงครับกองพวกนี้เขาก็จะผลตอบแทนเขาก็จะเขาก็จะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่น้อยลงไปด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีกองบางส่วนที่แบ่งเงินบางส่วนใน
อืม
แอล ที เอฟ ไปลงใน global หมายถึงลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วยอันนี้ performance ก็จะก็จะลดลดลงมาปกติหน่อยเพราะว่าเอ่อกองหุ้นต่างประเทศมันขึ้นไม่เท่าหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมา
อืม อืม
อืม
นะครับอันนี้ถ้าดูในแง่ของตัว
อืม
ตัวของ แอล ที เอฟ
อืม
นะครับแต่ถ้าสมมุติเราไปดูกองหุ้นทั่วไปนะครับกองหุ้นทั่วไปในบ้านเรามีประมาณหนึ่งร้อยกองเนี่ยกองที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็เฉลี่ยก็เหมือนคล้ายๆกันครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
ขึ้นไปทั้งนั้นนะครับก็เทียบกับดัชนีหมายถึงตัว benchmark ของหุ้นที่เพิ่มขึ้น
อืม
สิบหกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่า
ครับ
นะครับจาก
ที่เราคุยกันนี่เฉพาะของไตรมาสแรกใช่ไหมคะของปีนี้นะ
ไตรมาสแรกครับอันนี้เป็นข้อมูลไตรมาสแรกนะครับแต่ถ้าบอกว่าแล้วถ้ากองหุ้นล่ะย้อนหลังไปยาวกว่านั้นหน่อยหนึ่งปีเป็นยังไงหนึ่งปีกองที่ดีที่สุดก็โดดไปอยู่ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบเก้าเกือบ
ค่ะ
อืม
เกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
แล้วก็ ค่าเฉลี่ยของกองหุ้นทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไป ปีที่แล้วเป็นปีที่ผันผวนมากเรื่องกองหุ้นจะทราบกันดีนะครับกองที่ได้มากกับกองที่ได้น้อยเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมก็จะโดด
ครับ อืม
ไม่เหมือนปีนี้ปีนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมอยู่ที่ เอ่อโทษครับปีนี้หมายถึงสามเดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับขณะที่ เซ็ต Index เพิ่มขึ้น สิบหกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อ ถ้ามาดูต่อไปทีนี้มันมีคนจะชอบถามเรื่องกองต่างประเทศล่ะเป็นยังไงบ้างในปีนี้ปีนี้กองต่างประเทศจะดูดีกว่าปีที่แล้วพอสมควรนะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างกองที่เป็นพวกเอ่อ healthcare เนี่ยครับ performance ปีนี้ก็เฉลี่ยอุตสาหกรรมอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กองหนึ่งกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กองหนึ่ง
อืม
นะครับอันนี้คือกองที่เป็น healthcare ถ้ากองที่มันเป็นเกี่ยวกับ global หมายถึง global equity เนี่ยโดยรวมๆและเฉลี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเฉลี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากองที่มีการโดดไปในเรื่องของไชน่าอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าบางคนถามถึงกองจีนเป็นยังไงบ้างขออนุญาตดูข้อมูลนิดนึงเอ่อกองจีนก็เฉลี่ยผลตอบแทนอยู่ประมาณ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่กองจีนมันจะหลากหลายมากบางกองให้ performance หก
ค่ะ
สามเดือนนะครับ year to date เนี้ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มี เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางกองต่ำๆหน่อยจะอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะตลาดจีนมันมีหลายตลาด
อืมอืมอืม
นะครับที่จะไปเลือกลงตรงนั้น
ครับ
เนี่ยครับก็จะเห็นว่าภาพรวมปีนี้ก็โดยรวมๆดีขึ้นแม้ว่าจะมีฉีกเรื่อง performance กันบ้างแต่ว่าก็ไม่ไม่ติดลบเยอะเหมือนปีที่แล้ว
อืม